ได้อยู่ ได้หรอก ผมลงมามันคาดใส่มันพอดี นี่ครับ หมุนคอยก็ตีตะปูหมุนเอาเนาะ ตะปูก็ตีแล้วก็หมุนเอาเนาะ
กลับอะไรคินเด้อ แต่ว่าหลักกินมุนบ่ได้เนี่ย
โอ้ย ทางลงจ่อย โอ้ย ตื่นดีบัดนี้
ทำไมค่ำคือเราจริงเนาะ เดี๋ยวๆ โอ้ย ตื่นเลย
ตัวตื่นแท้ๆ ข้างนี้
ก็สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ หลังจากพ่อควาญนะคะเลิกงานนะคะ ก็เวลาว่างนะคะ ก่อนที่จะไปเกี่ยวหญ้านะคะ พ่อควาญก็ต้องปลีกเวลานะคะ เอาเสานะคะขึ้น
รถออกตัวกัน
ลงหลุมนะคะ เพื่อจะได้ตั้งนะคะ เพราะว่ามีแค่สองคนนะคะ คือควาญสายฝนนะคะ ก็ได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ ได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่สองนะคะ ที่พ่อควาญต้องปลีกเวลานะคะ ทำทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าคนทำแค่สองคนนะคะ คือควาญสายฝนกับพ่อควาญนะคะ น้ำฝนนะคะ ก็หลังจากเลิกงานนะคะ ก็ได้ปลีกเวลานะคะ เพื่อจะ
เอาเลย เลย
ทำนะคะ ไว้ให้น้องนะคะ เพื่อจะได้หลบแดดหลบฝนนะคะ เพราะว่าฝนทุกวันเลยนะคะ โอ้ <laughs> สองคนน่ะก็จะช้าสักหน่อยนะคะ คุณแม่นะคะ เพราะว่ามีแค่สองคนแค่นั้นเองเนาะนะคะ อ๋อ นะคะ ก็การทำก็จะลำบากสักหน่อยนะคะ พอตั้งเสาเสร็จ เราก็จะได้ขยับขยายนะคะ เอาผ้าใบนะคะ ลงนะคะ เพื่อเป็นการมุ้งนะคะ ข้างบนนะคะ จะได้ให้น้องนะสายฝนจะได้ไม่เปียกน้ำฝนนะคะ เพราะว่าอยู่สองเชือกก็รู้สึกว่าจะแออัดสักหน่อยเนาะนะคะ เพราะว่าเป็นโรงช้างเล็กๆนะคะ พอที่จะหลบฝนได้นะคะ แต่ก็ได้มีคุณแม่ใจดีนะคะ ออกไอเดียนะคะ คุณแม่นะคะ เอมมี่นะคะ ออกไอเดียนะคะ ให้ขยายนะคะ เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เผื่อจะได้ไปกว้างๆสักหน่อยนะคะ จะได้ไม่ฝนสาดมาจะได้ไม่เปียกน้องนะคะ คุณแม่นะคะ ดูนะคะ <laughs> อันนี้เวลาฝนเมื่อวานนะคะ ตลอดวันตลอดคืนก็น้ำก็จะขังสักหน่อยนะคะ
แม่ยังไงก็ค่อยหมุนเอาก็ได้
ก็ทำทีละนิดทีละหน่อยนะคะ คุณแม่นะคะ เสานี่ก็คือพ่อควาญแม่ควาญก็ซื้อเขานะคะ ก็เพราะว่าถ้าเอาต้นไผ่มาใช้มันก็ผุพังนะคะ เหมือนกับตัวนี้นะคะ <laughs> นี่พยุงไว้นะคะ เพราะว่าแต่ก็ยังดีเนาะ เพราะว่ามันอยู่ได้ปีกว่าแล้วเนาะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็น
ขุดข้างพุ่นแล้วก็ซุกไปก็
บ้านอยู่ที่สุรินทร์ต้องใช้เสาเยอะๆนะคะ
ขุดตั้งเลย
แต่นี่ก็
ไปตีเสาก่อนเลย ตัวหลังนั้นก็เฮ็ดหลังเลยบ่
ได้ไปซื้อเสานะคะ ที่เขากำลังตัดนะคะ อันนี้ก็
ซุกไปได้เลย
ลงหลุมเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <chuckles>
ให้มันเอ็นไปทางพุ่นจังน้อยแล้วก็ตั้งขึ้นได้แล้วตั้งไปได้ทั้งพุ่น
ยังเหลืออีก2 เสานะคะคุณแม่นะคะ เพราะว่าต้อง รอบรรยากาศด้วยนะคะ ถ้าฝนมานะคะ ก็พ่อควาญก็จะ ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนเปียกนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้องไปเตรียมตัดหญ้านะคะ
ตอนนี้มันสูบ่ฮัดเลย
ช่วงหน้าฝนด้วยเนาะก็พอไปเตรียมตัดหญ้านะคะ
โอ้ เห็นแล้วนะ
แล้วก็ทำทีละนิดนะคะหลังจากที่เลิกงานนะคะ ก็จะปลีกเวลานะคะ เอาทีละเสาทีละเสาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็จะ ทำนิดๆนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพิ่มขยับทีละนิดทีละหน่อยนะคะคุณแม่นะคะ เพราะว่าต้องเตรียมทำงานนะคะ เตรียมทำงาน ถ้าเป็นช่างนี้เขาทำทั้งวันก็ไม่นานเนาะนะคะ แต่นี่ก็ทำคนเดียวสองคนเนาะ ถ้าทำคนเดียวมันก็ไม่ได้ ไม่มีใครช่วยจับช่วยยกนะคะ ก็
เอาตอกนะพี่
คนเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ต้องใช้สองคนนะคะ อย่างน้อยคือสองคนนะคะ
ใหม่มาแทง
ถ้าคนนี้พ่อแม่ควานก็ยกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเสาใหญ่เนาะ
ทาง
อย่างน้อยๆก็
จะทาง ตัวมันได้หมุนเลยเนาะ
เป็น การที่
อย่างมันเล็ก
ได้อยู่แล้วก็จะได้ทนทานนะคะ
เวลานั้น
จะได้มาตรฐานนะคะเพราะว่าจะได้ไ
ก็ได้ อย่างนั้น
เดี๋ยวเอาตั้ง
มีกี่ครั้งยังแค่
ม่กลัวไม
แต่มันกิน่หาไป
เปียก
มันอยู่ตรงไหนเงี้ย
เลยเนี่ย
<chuckles> เผื่ออย่างน้อยๆก็น้องก็ได้อยู่แบบเวลาลมมานะคะ
มันเอาไปเนี่ยเลย
มันก็จะมั่นใจในการที่เวลา ฝนมาแรงๆแล้วก็มีลมมาด้วยเนาะก็อย่างที่ผ่านมาโอ้โฮ ลมมาแรงก็ไม่ควานก็ขึ้น ดูแล้วก็อย่างที่โรงช้างนี้ก็เสียวๆเหมือนกันเนาะ <chuckles> เพราะว่าน้องสายฝนโยกเสาต้นไผ่นี่นะคะทุกวันนะคะก็เลยต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะคุณแม่นะคะต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะก็อย่างนี้ทำไมถึงช้าเพราะนะคะเพราะว่าต้องรอเวลานะคะรอเวลาพ่อควาญ จนตอนพ่อควาญไม่ได้ทำงานนั้นก็ทำคนเดียวไม่ได้เนาะนะคะต้องรอสองคนนะคะถ้าคนเดียวนี่ก็การยกไม้จะให้แม่ควาญก็ยกก็ไม่ไหวเนาะ <chuckles> เพราะว่าไม้นี่เสานี่ต้องใหญ่มากเลยนะคะคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านจ้านะคะเป็นบรรยากาศนะคะที่พ่อควาญนะคะยกเสานะคะเพื่อ เป็นการนะคะทำ ที่หลบแดดหลบฝนให้กับน้องสายฝนนะคะคุณแม่นะคะก็เป็นการใช้ผ้าใบนะคะใช้ผ้าใบเหมือนกับที่น้องน้ำฝนนะคะอยู่นะคะก็ใช้ผ้าใบแบบนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ที่สุรินทร์เนาะเราอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะเราก็อาศัยว่าพอน้องจะได้ ไม่เปียกฝนนะคะทั้งวันทั้งคืนนะคะก็ใช้ ผ้าใบนะคะแล้วก็ต้นไผ่นะคะ ในการที่จะ ทำนะคะ ให้น้องนะคะ ไปเป็นที่หลบฝนนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ นี่ก็ได้สองเสาแล้วนะคะ คุณแม่ได้สองเสาแล้วนะคะ อันนี้อีกเสาหนึ่งนะคะ นี่ก็เสาหนึ่ง ยังเหลืออีกสองเสานะคะ ยังเหลืออีกสองเสานะคะ โอ้ พ่อควาญว่าเหนื่อยเหนื่อย ยกแค่นั้นแค่นี้เพราะว่าเรา
น้อยไปครับนี่
จะแบกคนก็ไม่ได้ต้องใช้รถสลิงนะคะพ่อควาญจะต้อง มีไอเดียนะคะ ยกใส่รถสลิงแล้วก็ อันนี้ค่อยๆเลื่อนมาทีละนิดทีละนิดนะคะถ้าเราจะแบก
เอาลงแบบนี้ได้นะง่ายปานไหนมันก็ขึ้นได้
หามสองคนนี่ก็แบกไม่ได้เลยเนาะเพราะว่ามันหนักนะคะพ่อควาญก็เลยใช้ไอเดียในการที่จะยกใส่รถสลิงแล้วก็ บรรทุกมาทีละนิดทีละนิดนะคะ มาใส่ในหลุมของ ที่พ่อควาญขุดไว้นะคะ คุณแม่นะคะ ขุดไว้นะคะ ก็จะทำทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าเลิกงานก็ต้องไปเกลี่ยมตัดหญ้านะคะ แล้วก็ จะ ปลีกเวลานะคะ ขุดหลุมแล้วก็ เอาเสาขึ้นลงหลุมนะคะ เพื่อจะได้ตั้งนะคะ ถ้าตั้งเสร็จโอมันก็จะไม่เท่าไหร่เนาะนะคะ ก็คือมันยากลงที่ว่าเอาเสานี่แหละค่ะคุณแม่นะคะ เพราะว่าต้องยกนะคะ ช่วยกันยกใส่รถสลิงนี่นะคะ <laughs> ต้องใส่รถสลิงก็ดีนะคะ ที่พ่อควาญได้มีไอเดียในการที่จะ ใช้รถสลิงนะคะ ขนทั้งไม้ขนทั้งหญ้าให้น้องช้างได้อยู่ได้กินเนาะนะคะ เพราะว่าจะเอาใช้แรงนะคะ แรงคนนี้ก็ไม่ไหวเลยนะคะ แรงคนก็ไม่ไหวเลยนะคะ เพราะว่าหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้เสาแบบ เป็นมาตรฐานสักหน่อยทนหน่อยไม่เหมือน เพราะว่าดีกว่าที่เราใช้ต้นไผ่นะคะ เพราะว่าต้นไผ่นั้นก็ดูนะคะ <laughs> เซเซซาซาอยู่เนาะ จะไปเลยไม่ไปเลยนะคะ แต่ก็พ่อควาญก็คิดว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ต้องทำให้น้องก่อนนะคะ เพื่ออย่างน้อยๆก็จะได้ขยับขยายนะคะ ฝนสาดมาก็จะได้ไม่เปียกนะคะ คุณแม่นะคะ ค่ะก็ได้แล้วสองเสานะคะพ่อควาญนะคะ พักเหนื่อย <laughs> พักเหนื่อยก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าแบก ถ้าแบกมาก็ไม่ไหวเลยนะคะ ขนาดยกใส่รถนี่ก็ช่วยกันยกนะคะ แล้วก็ใช้รถนะคะ ลากมานะคะ ทำทีละนิดละหน่อยนะคะ เพราะว่า ในปางนะคะ แต่ละคนเขาก็เลิกงานเขาก็ ทำหน้าที่คือ ไปเกลียมตัดหญ้านะคะ ไปเกลียมตัดหญ้านะคะ ไว้กับน้องนะคะ ก็ทำแค่สองคนเนาะคือควานน้ำฝนพ่อควานน้ำฝนกับพ่อควานสายฝนนะคะ คุณแม่นะคะ ก็ได้สองเสาแล้วนะคะ ไอ้ต้นไม้ อันนั้นก็จะตัดออกเนาะนะคะ ก็จะตัดออกนะคะ แล้วก็ มาขุดหลุมอีกสอหลุมอีกหลุมนี้หนึ่งนะคะ ก็จะขุดช่วงเช้านะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นนะคะ ถ้าว่างนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เราว่าถ้าฝนจะตกมาก ถ้าตกมากๆก็ไม่ได้ตัด ไม่ได้ขุดนะคะคุณแม่นะคะ นี่คือว่าฝนหยุดตกนะคะ ก็เลยพ่อควาญก็ ต้องปลีกเวลานะคะ ปลีกเวลามาขุดหลุม แล้วก็ช่วยกันโยกใส่หลุมใส่หลุมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตกช่วงไหนอีกเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าได้ตั้งเสาแล้วก็คงไม่นานนะคะ คุณแม่คงไม่นานนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์พ่อควาญก็เอามาหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผ้าใบนะคะ ที่เราสั่งไว้นะคะ ถ้าทำเสร็จ ก็แม่ควาญก็จะได้ไลฟ์ไปเรื่อยๆให้แม่ๆได้ดูว่า ตอนนี้ยังไงนะคะ
นี่แหละ
<laughs> อันนี้ก็พ่อควาญก็ว่าฝนจะมานะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ รออีกพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมไปตัดหญ้านะคะ คุณแม่นะคะ จะต้องเตรียมไปตัดหญ้านะคะ เพราะว่ากลัวฝนนะคะ ถ้าฝนมาแรงๆนี้ก็คงตัดลำบากนะคะ คุณแม่นะคะ ตัดลำบากพ่อควาญก็เลยต้องเอาแค่เสาเดียวพอนะคะ พรุ่งนี้เราค่อยทำใหม่นะคะ เพราะว่าทำทีละนิดละหน่อย เราทำ แบบ ทั้งวันเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าการยกไม้จะต้องมีคนยกจับให้ด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันต้องความปลอดภัยด้วยเนาะคุณแม่นะคะ ความปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้พ่อควาญก็จะต้องรีบไปตัดหญ้าอีกแล้วเนาะ <laughs> จะต้องรีบไปตัดหญ้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามืดครึ้มมาอีกแล้วคุณแม่นะคะ มืดครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าได้ครบนะคะ แต่ก็จะทำทีละนิดทีละหน่อยเนาะนะคะ ครบเสาจำนวนพ่อควาญก็จะได้ขึ้นไปนะคะ ก็จะทำช่วง พ่อควาญก็จะต้องรีบไปตัดหญ้าเห็นมืด ฟ้ามัวดินมา <laughs> กลัวฝนหนักเพราะว่าอยู่นี่ฝนหนักมากเลยคุณแม่นะคะ ถ้าตกนี่ก็ตกตลอดทั้งคืนนะคะ ก็จะหยุดแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนอกนั้นก็จะตกมาตลอดเลยนะคะ น้ำฝนก็จะอยู่บริเวณนั้นน้ำฝนก็เริ่มทำงานแล้วนะคะคุณแม่นะคะน้ำฝนอาการก็ดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็เริ่มทำงานนะคะ เริ่มทำงานได้2 วันแล้วเมื่อวานนะกับวันนี้นะคะ น้องน้ำฝนก็อยู่บริเวณนั้นนะคะ อยู่บริเวณ ข้างๆกรงที่แม่ควานได้เห็นนะคะ ค่ะก็ ไลฟ์นี้นะคะแม่ควานนั้นก็ขออนุญาตจบไลฟ์ลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ